เป็นไง เสียไหม
The orders, and that's how you're
วันนี้ก็มาสอน
professional.
CEO EP 2 นะครับ ก็คือการ ขโมยรถแล้วก็เอารถไปขายนะครับ ก็ โอเค <laughs> ดูกันเลย นั่งที่โต๊ะคอมนะครับ อยู่ในเซิร์ฟ Public นะครับ แล้วก็สร้าง CEO ขึ้นมานะครับ นี่นะผมก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วกด Enter เข้าไปในคอม ปึ๊บ กดปึ๊บ เอารถ ชิคาโก้นี่ซอสเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันอะไรซอสอ่ะ กดปุ๊บ confirm ดูด้านซ้ายมือนะครับ มันจะขึ้นปึ๊ก เห็นไหม value เนี่ยของผมได้ mid rank ถ้าสมมุติได้ top rank ก็คือคันละแสนนะครับ
What's cooking?
แต่ว่า
Let me know.
มันจะสุ่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ สู้ต่อไปนะครับ mid rank ก็ mid rank ปึ๊บ ที่จริงรถเขาก็มีนะครับ นี่เรา request เราสามารถ request รถได้นะครับ รถที่อยู่ไกลๆเราก็ request ปุ๊บ มันก็เด้งมา ใกล้ๆเรา แต่ตอนนี้อยู่ไหน นี่ไงมาแล้ว โอ้ fuck อยู่ข้างล่างอีก มาเขาให้ ปึ๊บ ปิดประทุนเนี่ย โดนยิงตาย ไกลไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ไกล ไปครับ เข้าไปที่จุดเหลืองครับ เฮิบ ยาวไป ชอบจริงๆคันนี้ โอ้แข่งรถอยู่ นี่ครับมันจะขึ้นรถเห็นไหมขึ้นรถคันไหนวะ ของเราคันไหน อันนี้ใช่ไหม เราต้องทำให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ไอสัตว์มันอยู่นิ่งๆเป็นปะวะ เรียบร้อยตาย ทำให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับมันก็จะโดนหักตังค์ เอาโดนชน แล้วก็ขับออกนี่ก็คือการปล้นรถ ก็ไปเก็บอู่นะครับ ไปหนึ่งส่วนทางขึ้นไปเลย <laughs> ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ คือทางนี้ ยาว ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  เห็นไหมผมโดนหักตังไป 1,170 บาท ไป เลี้ยวขวา ก็ตรงไป มาเก็บที่อู่ที่เราซื้อไว้นะครับ ปั๊บ หักตังค์ ปึ๊บเห็นไหมโดนหักเงิน 1,170 พอทีนี้เรา เอารถเข้ามาแล้วใช่ไหม ถ้าสมมติเราจะขายรถ ก็เข้าไปที่นี่ ตู้แดง ลืมบอกไป ถ้าเราซื้ออู่แล้ว เราจะมี คลังเก็บรถสงครามด้วย ลงไป นี่ให้ดู เดี๋ยวให้ดู โคตรจ้าบ ปึ๊บ เป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ โอ้โห <laughs> เราซื้อได้ที่วาสต็อก ป่ะต่อขายรถ ปึ๊บ ห้องอยู่ไหน ขายรถ ต่อ Start Only ปึ๊บ กดที่ Enter เข้านี่นะครับ ก็เลือกรถ มันเป็น คันนี้แล้วกัน ปึ๊บอ้าว รอ ก่อน6นาทีนะครับก็เดี๋ยวผมรอก่อน6นาทีเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ ตรง6นาทีนะครับก็6นา <laughs> ทีไวเหมือนโกหกเพราะผมโกหกผมตัดออกมา ขายปุ๊บกด Export 4คันนี้ครับ ได้4คนนะครับก็ Special Dealer ปึ๊ บ
Okay, let's get it ready to shoot.
ก็ให้แต่งฟรี
No one's looking for that plate.
มิทัลลิก โอ้ยดำแดงโคตรสวย สวยแล้ว
I am paid well below my skill level.
พอ Rework ข้างๆ อันนี้ไม่เอาไร สีนี้ไม่เอาคิด นี่ดีกว่า skirt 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 คาร์บอนแหละปึ๊บ สปอยเลอร์คาร์บอน ปึ๊บ window ปึ๊บเวล
Not bad, you ask me.
ล้อ เลือกอันที่นี้แล้วกัน พอปึ๊บ ยังไงเกมแต่งรถ ไปไม่ใช่รถเรานะจะแต่งเยอะทำไม
Okay. The
ปึ๊บมานี่ใช่ไหม เอามานี่ปึ๊บ เราเลี้ยวซ้ายก่อนเลย เราเลี้ยวซ้ายปึ๊บ มาจอดสะพาน ปึ๊บแล้วเราลง เดี๋ยวมันจะมีบอทมา มาไหม ที่จริงจะมีบอทมา เป็นขับซูตันสีน้ำเงินนะครับ เราก็จอดตรงเนี้ยแล้วเราก็ยิง ของผมไม่มี จอดตรงนี้แล้วเราก็ยิงครบ4ชุด 4ชุดก็คือ1ชุดมี2คันนะครับ เราก็ต้องยิงเท่ากับ2 4 6 8 8คัน ถ้ายิงครบ8คันก็ขับไปเลยนะครับ ก็จะได้ ถ้าเรายิงครบ8คันก็เราจะไม่ คืออะไรอ่ะ มันจะไม่มีบอทมาตามเลยอ่ะ เวลาเราขับอย่างนี้เราก็จะขับชิลขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย ค่าซ่อมนะครับ ถ้าอันนี้เราต้องรักษารถให้มากที่สุด ถึงเงินเราก็จะ ถ้าสมมติเราชนเงี้ย เงินก็จะหักไปตามค่าของรถนะครับ ที่เราได้สูญเสียไปนะครับ นี่เราต้องปลอดภัยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ห้ามชนมั่งอะไรมั่งครับ นี่ก็หมดแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไร ก็ ขับรถเฉยๆกัน ปึ๊บ เราขึ้นนี่ เราขึ้นนี่ปึ๊บ มานี่ วนขึ้น ปั๊บ ก็ต้องขับใจเย็นๆนะ ไม่ใช่ รีบแบบฟ้าบผมเนี่ย ผมก็จะได้รีบ คลิปมันจะได้ไม่นานไม่ยาวมาก เหมือนเราได้ลองรถไปในตัวเลยนะ นี่ จอดปั๊บ ก็เรามาส่งก็ได้ประมาณ 62,000 นี่ผมไม่ชนเลย ไม่ชนไม่โดนอะไรเลย 62,500 นะครับ ก็ <laughs> ตัดสินใจนะครับ ก็ไว ไวดีนะครับ ก็ ไว้เจอ หมดเท่านี้นะ ไว้เจอกัน ส่งของนะครับ part หน้า CEO part หน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน part 2 สวัสดีครับผม